โอ้โห ซื้อ gamepass เองราคาโคตรแพง
โอ้โห ไอ้น้องพลาดแล้ว นี่ร้านเพนโจรับกด gamepass rate หกจุดห้า นะ ถูกกว่าซื้อแบบตรงๆเนี่ยเกือบสามเท่าเลยนะน้อง แถมเป็น Robux แท้ด้วยนะน้อง แล้วก็เขาก็มีเติม Robux แบบกลุ่มด้วยนะ ใครที่ไม่อยากพลาดก็กดลิงก์ใต้คำบรรยายคลิปได้เลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราอยู่ใน map มหาเวทเช่นเคยนะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำ challenge เล่นฮาคาริให้อยู่ได้นานที่สุดนะ ซึ่งอัปเดต patch ใหม่ๆเนี่ยก็ฮาคาริเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่ากระสอบทรายเลยทุกคน คือมันตายค่อนข้างง่ายได้เดี๋ยวนี้ คือตอนนี้ผมเปิด ulti ไปรอบนึงแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็น ulti รอบที่สองแล้ว ผมดูเซิร์ฟนี้ค่อนข้างสนุกเลย กลางแมงตรงนี้แหละ คนเยอะๆ ชอบชอบเลย อืมสมหนึ่งรอบ โอ้โห ดวงไม่ดีเลย อืม ถีบถีบ เฮ้ย อืม อะไร สะท้อน สะท้อน เอ้ยมา มา มา โอ้ย ชิบหายแล้วโว้ สองตัวเลย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เอาโห ดวง ดวงเน่า ดวงเน่า โอ้โห โอ้กูตาย กูตาย คลิปกูจบแล้วตรงนี้ เฮ้ย ยัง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 ประตูทอง ประตูทอง จังหวะนี้ โอ้โห ไม่ได้ ตายแล้วทุกคน ตายแล้ว จังหวะที่สวยที่สุดในชีวิตกู เฮ้ย ยัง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 รอด ดวงยังอยู่ ดวงยังอยู่ โอ้โห มันตีกันมั่วจัดในนี้ ยังครับ ยังไงครับ แจ็คพอตแล้วครับ รอบที่สี่ครับ วิ่งหนีก่อน <laughs> วิ่งหนีก่อน มันโดนลูกหลง เฮ้ย อะไรอะ <laughs> อะไรเคาน์เตอร์เหรอเคาน์เตอร์เหรอเคาน์เตอร์เหรอ ตีแม่งสลับตีแม่งเคาน์เตอร์อะไรเคาน์เตอร์อะไร แจ็คพอตแล้ว เกือบตาย เกือบตาย มาดิ อืม โอ้ โอ้โห เบาจัด เบาจัด ไม่เข้า ไม่เข้า โอ้โห พี่รับได้หมดแต่น้อง โอ้โห มาดิ มาดิ อะไร ulti มาเฮโตะ เดี๋ยวสู้ ulti ฮาคาริ เอาเอาเอาเฮ้ย <laughs> เรียบร้อยจังหวัดหมดแล้ว เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ส้นตีนพิทักษ์โลก อืม นี่ไอ้ดำเฮียนิก้านะ นิก้าเอาไปไหนแล้ววะ <laughs> ดูหน้าทุกคน แม่งตัวอย่างดำเห็นแต่หน้าฮะ ไปไป ใครไม่รู้เพิ่งเข้าเกม กลางอาณาเขต <laughs> มันลุ้นนี่เดียวทุกคน อ่า อะไรอะไรอะไร ไม่ต้องไม่ต้อง เอ้ย ไม่ต้องเลย <laughs> ไม่ต้องขโมยขโมยด้วย ขโมย รอบแรกไม่ได้ เอ้ย ใครมาเคาะอาณาเขตวะ อืม อืม เอายังยังไม่โดน ไม่เงี้ยโดนทีนึง อ่า เปิดติอ่ะเปิดติ เสียติเฟีย <laughs> โอ้โห รอบสองยังไม่ได้ โอ้ โอ้นาเขตแตก โอ้โห นาเขตแตกผมยังไม่ตายทุกคน คลิปยังไม่จบเว้ย กูไม่ย่อท้อ เออกว่าจะตาย <laughs> เกือบตายแทน เฮ้ย อืม เฮ้ย เออ เอสกซี <laughs> โอ้ยนั่นแม่งโคตรกากเลยทุกคน <laughs> แม่งติดในมือกูอย่างนาน โอ้โหโอ้โหโอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย อ้าวอุ้ยมั่วจัดเซิร์ฟนี้ อย่างมั่ว เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย อืม อืมโดนกูหนึ่งสองสามสี่ร้อยสิบสาม โอ้ไม่ได้ โอ้คนเยอะเกินตรงกลางคนหนึ่งเยอะ นึกว่าสยามสแควร์นะทุกคนแม่งเดินกันเต็มเลย กลางอาณาเขต <laughs> สู้ๆกันอยู่ชอบเลย มันสู้นะเขตผมดีกว่ามาทุกคน เฮ้ยมึงดูเจตนา <laughs> เออมันจะลุมลุมกูละมันจะลุมกูละไอ้นี่ เอ้ยอืมมึงมึงมึงใครเนี่ยเข้ามาได้ไง รอบสองรอบสองสวยเคาน์เตอร์ทีหนึ่งเคาน์เตอร์ทีหนึ่งรอบสองเว้ยรอบสองเว้ยเฮ้ยหนีเฮ้ยหนี ใครไม่รู้กูเอา <laughs> เอโลนเอโลนเอโลน เอาเอโลนก่อนเลย เออโซนอยู่โซนอยู่จับจับฟรี เออ เฮ้ยอืมต่อยโอ้โหไม่ได้เอาไปไหนแล้ววะ เอาอยู่นี่อืมตายยังตายยังยังไม่ตายเออ จับเวียงเอาตายแล้ว อุ้ย โอ้ยนี่มันแขนนี่มันแขน โอ้ยกลายเป็นภาพยังไงโอ้ยอย่างเบาอย่างเบา เฮ้ย อืมอะไรไอ้เปิดติแน่เลยทำงี้ นานนานจริงด้วยอืมจริงด้วยเปิดติจริงด้วย มัน <laughs> จะเปิดติจริงไงนี่ เหลี่ยมเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะอ่าเอาอืม อะไรอุ้ยเอฟเอ็มเอฟเอ็มแต่ไม่โดน มามาดิไปดิ โอ้อืม อ๋อตีหมดแล้ว เดี๋ยว ถีบสักทีอืม เอาดิหนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งมา ใครแพ้โดนยึดตูด เอ้ยอืมทัน โอ้โหเมื่อเมื่อกี้ผมไม่นับนะทุกคนเมื่อกี้มันตก map ไปผมไม่ได้โดนฆ่านะทุกคนเมื่อกี้มันตก map ไม่นับไม่นับ <laughs> ไม่นับ ยีโลนยีโลน เฮียใส่เสื้ออะไรมันวะเสื้อขนมอะ ขนมไทยอะ ยีโลน อืมตบไปโลน <laughs> กลางตะเข็บแม่ง เฮ้ย เอ๊ะอืมอืม อะไรอุ้ยรอบแรกเลย รอบแรกเลยรอบแรกรอบแรก รอบแรกเลยอุ้ยอุ้ย อะไรอะไรอืม เตะกูเตะฮาคาริบ้าเลย อืม โคตรแรงโคตรแรง อะไรมีอันตีก็ไม่ไม่มี <laughs> ตายเรียบร้อย เฮ้ยใกล้ตายใกล้ตายใกล้ตายอืมจับอืมกระแทกหน้าเฮ้ยตรงนี้มันน่าสนใจว่ะอืม อืมกูอะไรอ้าวอ้าวอะไรอะไรนี่ไงโอ้ยโอ้โห cancel ด้วย <laughs> ตายตายตาย ลายถัดไปลายถัดไปอ้าว นี่ลายถัดไป โอ้ยโดนขัด ไม่ต้อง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 ตายยังเออตาย <laughs> ยังไงยังไงเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ถีบไม่โดนถีบไม่โดน ตายเฮ้ยแขนแขนแขน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร เรียบร้อย อุ้ยไม่โดนอืมอะไรเนี่ยมั่วมั่วจัดตรงนี้ อย่างมั่ว อ้าวอ้าว ยังไงอ้าวใครเนี่ยใครเนี่ยไป เฮ้ยศูนย์จุดสองเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบมีคนขัดให้ เนี่ยครอบตรงนี้แหละ <laughs> นี่อย่าบอกว่าจะเขตกูโดนพาอีกอะชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้ได้รอบสี่แล้วทุกคนไม่คุ้มเลย อืม เพิ่งเข้าเซิร์ฟ เพิ่งเข้าเซิร์ฟ รอกันเลยเพิ่งเข้าเซิร์ฟ <laughs> ตอนรับตอนรับเข้าเซิร์ฟ เฮ้ยอุ้ย hitbox โคตรใหญ่ เฮ้ยตายตาย เออตายตาย วู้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  วู้เดตีมาเกือบเต็ม นี่ไง กลางนาเขตกันเลย ไอ้อะไรอะไรไม่ต้องไม่ต้องเหลี่ยมเยอะเอ้ย อู้ชิบหายโอ้โหแต่ละอย่างกู ชีวิตกู เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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 อันตรายเฮ้ย อันตรายอันตรายอันตรายหมดเลยแถวนี้มันอันตรายเฮ้ย เฮ้ยยังไม่ไล่อีกเหรอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหรอบสามรอบสามโอ้โห โอ้เกือบตายเกือบตาย ชีวิตกู มึงมึงมึง ตัวต้นเหตุตัวต้นเหตุ เฮ้ยเกือบตกแบบเกือบตกเกือบตกแบบสอง อุ้ย สู้กันสนุกเลยแถวนี้สู้กันสนุกเลย โอ้ยสู้กันสนุกเลยสู้กันสนุกเลยสู้กันสนุกเลยพวกนี้อุ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วเฮ้ยดอกเร็ว อืม อะไรไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้อง อู้ไม่ทันไม่ทันทุกคนโอ้จะเข้าอาณาเขตมันสักหน่อยนะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยอติผมใกล้เต็มแล้วอติใกล้เต็มแล้วขอตีสักนิดนึง <laughs> สองตัวนี้มันงงเลยอะไรวะสู้ๆกันอยู่อ๋อโอเคแต่มันจะร่วมมือแล้ว <laughs> มันจะร่วมมือแล้วทุกคน โอเคได้ตีแล้ว อุ้ย ไม่ตายเลยเจ้าของตะกี้ยังไม่ตาย <laughs> เรียบร้อย <laughs> ไอแดงโดนปาดขี้เกือบแตก คนเยอะจัด โอ้รอบสามรอบสาม โอ้โห ตายตายเรียบร้อย ไประเบิดเลยโอ้เซิร์ฟนี้โกโจเยอะจัดคนแต่งตัวโกโจโคตรเยอะเลยเซิร์ฟนี้ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยกูโดนสับรัวๆเลย อะไรวะ เฮ้ย นี่ ใครใครแม่งสลับว่าแน่เลยเนี่ยเอ้ยเฮ้ย อืมไอคนสลับเนี่ยกูเจอแล้วคนสลับ อืม สลับสับ อืมสลับมั่วจัดไอ้พวกนี้ จับลากกูจับลากแม่ง อืมตายยังไปตาย อืมอืมอืม อืม สลับจังเลยสลับจังเลยสลับจังเลย ว่าไปไกลไปไกล เอออะไรวะ <laughs> ขังแม่งเลย มึงไม่ต้องสลับแล้ว <laughs> เฮ้ยอุ้ยเกือบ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 โดนเกือบโดน โอ้โห รอบสามรอบสามเออ ดีได้รอบสาม <laughs> ไม่เป็น skill สี่มาเตะไกลจังวะ โกโจโกโจโกโจ <laughs> เรียบร้อย อืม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  อิ่มอิ่มตรงนี้โอ้ไม่มีใครสนใจผมเลยทุกคน <laughs> ใครจะสนใจแล้วกูหมดแจ็คพอตอยู่แล้วใครมาหาเรื่องก็โดนตีหมดเรียบร้อยเก็บอีกหนึ่ง ไอ้พวกนี้ไอ้นี่มันยังสองคนนี้มันยังทะเลาะกันอีกเลย <laughs> เห็นมันต่อยกันนานแล้วทุกคนไอ้สองตัวเนี้ย โอ้ โดนตบล้นด้วยอืมตายไป เฮ้ยอันตีหมดแล้วแล้วก็เปิดตีต่ออืมตีหมดเปิดตีต่อ เออเดี๋ยวดิใครเปิดตีไหมในนี้ เฮ้ยมีเสียงหมูกาทุกคน ชิบหายละในเขตกูแตกแน่ โอ้เริ่มนัวข้างในเริ่มมั่วข้างในเริ่มมั่วยังไงจังหวะนี้เจ้าของนักเขตโดนตีครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแต่เจ้าของนักเขต อุ้ยอันตรายอันตราย กูดบล็อกก่อนอันตรายโอ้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 ยเอาเอาเอา
You stupid
โอเคครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยแล้วก็เป็น <laughs> คดีได้ประมาณยี่สิบกว่านาทีนะซึ่งก็ผลสรุปสุดท้ายก็โดนเจ้าตัวนาวยะฆ่าตายครับทุกคนในอาณาเขตตัวเองซึ่งใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะตอนนี้ก็ใกล้จะครบ สี่หมื่น sub แล้วนี่ใครกดติดตามผมใหญ่นะแล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปเนี่ยเข้าคอมเมนต์ได้นะไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปครับทุกคน